สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาน้ำตก
ท่าสวรรค์
ท่าสวรรค์
น้ำตกสวรรค์
จับมือกัน
เอา เดินไปเลย มันไม่ลื่นหรอก มีบันไดราว เดี๋ยวไปเอา ไปส่งลูกก่อน จับราวฝั่งนู้น เออ
มันลื่น
เออ นั่นนะ จับราวไว้
กลัวตัวอะไรอ่ะ
จับราวไว้
ตัวอะไร กบเหรอ
กบ กบ จับราว
น่ากลัว
จับราวลงมา จับราว ข้ามเหล็ก ข้าม เออ เออ
หนูกระโดดเล่นได้ไหม
ฮะ ได้ เออ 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 เก็บร่มหัวแตก
ดูดิ
มาแล้วท่าสวรรค์
หนูกระโดดเล่นนะ
ยุงเยอะไหม ยุงเยอะ กระโดดไม่ได้ กลัวน้ำ อุ้ย น้ำป่านะคุณนะ มันซัดไม้มาติด
พ่อ ขนาดน้ำยัง
เขาบอกว่าอะไรนะ คำเตือนนี่ มาดูคำเตือนมาอ่านแล้ว
คำเตือน
เออ นี่
ขออำคำ นอเอือนอเตือน คำเตือน
อ่าน อ่านดิ
หนูอ่านเยอะเกิน
อ่านให้หมดเลยน่ะ สะกด
เฮ้ย ไม่เอา
มอไม้ มอไม้เมฆไม้
หนูอยากเล่นอ่ะ
ควร คออวน ควร ไม่ควร
พ่อ หนูอยากเล่น
ไม่ควรให้เด็กเล่นน้ำตามลำพัง โดยมีผู้ปกครอง เพื่อป้องกันเด็กจมน้ำตาย
เออ มันมีจมด้วยเหรอ
จม ตำไม้ ตอไม้ ตำตอไม้ ขึ้นบ่ได้
เราต้องหาอะไรที่จับเหรอ
ใช่
พ่อเล่นอยู่ตรงนี้ได้ไหม มันตันอ่ะ มันตันไม้
ไป ไปเอาน้ำ
มาเล่นอะ